มาแล้วครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เอาไม้สวยๆมาฝากครับในราคาโปรสองร้อยห้าสิบบาทแต่ก่อนถึงนะครับราคาโปรให้ดูกันแบบนี้ก่อนครับผมนะปลูกไม้ในเข่งนะครับเข่งเบอร์หกครับผมนะใครที่สนใจแบบนี้ครับวันนี้มีวิธีมาบอกครับผมนะโดยการใช้มะพร้าวสับนะครับแล้วก็ ดินใบก้ามปูใช้ใบก้ามปูล้วนนะครับผมนะคุณก็จะได้แบบนี้ทำไมต้องใช้เข่งนะครับเพราะว่าเข่งเนี่ยมีการระบายน้ำได้ดีครับมีช่องว่างได้ดีลดอาการใบร่วงครับดีไหมครับผมนะนี่ซื้อไม้จากนายหัวไปต้องให้ได้ไม้ที่แข็งแรงด้วยครับต้นนี้สยามไดมอนด์ครับผมฟอร์มใหญ่มากฮะต้นนี้เก้าร้อยห้าสิบแต่ให้ไปในราคาโปรเพียงหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะคุณก็จะได้ไปแบบนี้ไปวางสวยๆหน้าบ้านหน้าเรือนฟอร์มใหญ่มากครับผมนะอ้าวมาดูอีกต้นครับนะต้นใหญ่ฮะต้นนี้ครับผมนะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางครับแต่ให้ไปครับผมนะสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีต้นนี้ครับ นะ ใจแอนครับผมนะใบใหญ่ๆแบบนี้ฮะใจแอนสามเก้าศูนย์จัดส่งฟรีครับฟอร์มสวยมากยิ่งกับสียิ่งสวยครับพี่น้องนี่ของเราเนี่ยเลือกแบบนี้มาให้ครับนะเป็นสีเขียวเหลืองแบบนี้จะกัดสีเป็นสีชมพูทั้งใบครับแล้วใบใหญ่คุณไปใส่กระถางสวยๆนะครับวางไว้หน้าบ้านได้เลยรับรองสวยงามแน่นอนและใบทนด้วยพี่น้องในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับเอาแล้วคราวนี้ครับเรามาดูครับสองห้าศูนย์เป็นยังไงครับผมนะฟอร์มใหญ่ไม่แพ้กันครับต้นนี้เพชรบุตรินครับผมนะสีสวยมากเลยทีเดียวฮะดูฮะนะแล้วยอดเดินดีแบบนี้ครับผมไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆได้เลยสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับเพชรบุตรินครับผมนะฟอร์มสวยๆเอาไปเลยครับตามด้วยต้นนี้ครับ เอ่ยชื่อด้วยฮะแอดมินฮะโชคเศรษฐีครับผมนะนี่ฟอร์มสีเหลืองๆแบบนี้ฮะฟอร์มพุ่มใหญ่เลยทีเดียวให้ไปสองห้าศูนย์ครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับโชคเศรษฐีฮะนะตามด้วยต้นต่อมาพุ่มใหญ่เป็นสองต้นคู่เลยทีเดียวต้นนี้ครับผมสวยไหมต้นนี้มณีนพรัตน์ครับผมมณีนพรัตน์สูงประมาณเจ็ดสิบเซนจากปากกระถางครับใครที่ชอบไม้ใบดำฮะเอาไปได้เลยครับนะอยู่ในแจ้งได้ในร่มได้นะถ้าในร่มนี่ก็จะดำเมี่ยมเลยฮะนะอ้าวใครชอบก็เอาไปครับตามด้วยต้นนี้ครับ
โชค โชคเศรษฐี มณี มณีนพรัตน์ คงกระพัน
คงกระพันครับผมต้นนี้เป็นสองช่อมีต้นเดียวที่เหลือก็ช่อเดียวพี่น้องแต่ว่ามันสวยจริงๆฮะนะคงกระพันครับพี่น้องครับนะ สองห้าศูนย์จัดส่งฟรีกระถางสิบเอ็ดนิ้วอีกต่างหากอ้าวมีใครรับก็เอาไปดูลายเส้นสวยสักขนาดนี้ครับคงกระพันฮะนะ
ส่งยกกระถางเนี่ย
ตามด้วยมั่งมีทรัพย์ครับผมต้นนี้พุ่มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับมั่งมีทรัพย์ครับผมนี่สวยมากเลยนะมั่งมีทรัพย์สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ค่ะ อันนี้โชคดี
แล้วต้นนี้ครับผมนะมีเพียงหนึ่งเดียวครับนะสองยอดด้วยต้นนี้นะโชคดี สามยอดเลยทีเดียวโชคดีครับผมนะเอาไปได้เลยยิ่งกัดสียิ่งสวยนะฟอร์มสูงด้วยโชคดีครับผม
ทายาทเศรษฐี
และตามด้วยต้นนี้ครับทายาทเศรษฐีสำหรับคนอยากจะรวยต้องฟังทางนี้เอาไปได้เลยพุ่มสวยๆฟอร์มแน่นๆใบเต็มๆแบบนี้ครับนะอ่ะทายาทเศรษฐีครับ
นับเอ่อโชคอนะโชค
ต้นนี้ครับ
โชคอุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์ครับผมนะโชคอุดมทรัพย์นี่สวยๆแบบนี้ฮะนะอ่าดูยอดนะกำลังเดินดียิ่งกัดสียิ่งแดงนะครับโชคอุดมทรัพย์นี่ใบเขาจะแดงแดงใบใหญ่กันเลยทีเดียวครับมีใครรับก็เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับเบอร์โทรนะฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับต้นนี้เติมเงินกายนะคุณสามารถ add ไลน์ได้นะพี่น้องนะเบอร์โทรที่บอกต้นนี้เติมไอ้โทษเติมทรัพย์กายฮะนะดูฮะกลายเป็นสวยเลยครับใบกลมนะแล้วก็จุดสีแดงแบบนี้แล้วก็ยิ่งแดงกว่านี้ได้อีกครับเติมทรัพย์กาย
นับอนันต์
และต้นนี้ครับผมนะนับอนันต์นะไม้สวยมากครับผมนะกัดสีนี่จะเป็นสีชมพูสำหรับนับอนันต์นะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับนับอนันต์สองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับ
รัศมีจันทร์
และตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้รัศมีจันทร์นะฟอร์มพุ่มแน่นๆแบบนี้ครับผมนะสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับใครสนใจต้นไหนก็แจ้งนายหัวมาได้เลยครับแล้วก็ต้นต่อมาครับเพชรชมพูวะพุ่มใหญ่เลยทีเดียวต้นนี้ช่อสวยมากเลยทีเดียวครับนะสามช่อใหญ่เลยทีเดียวเพชรชมพูในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับเพชรชมพูครับตามด้วยแก้วโกเมนนะนะแก้วโกเมนเนี่ยยิ่งกัดสียิ่งแดงนะฟอร์มพุ่มคุณได้ฟอร์มพุ่มไซส์แม่พันธุ์ไปแบบนี้เลยครับสำหรับแก้วโกเมนนะฟอร์มสวยมากอ่ะต้นต่อมาครับ
ชมพู แก้ว มหาทรัพย์
มหาทรัพย์ครับพี่น้องครับกระถางสิบเอ็ดนิ้วโอ้สิบสองนิ้วนะสวยมากเลยนะลายเส้นก็ชัดเจนเลยเดียวมหาทรัพย์ครับเก็บได้ก็เอาเก็บเลยทีเดียวอ่ะต้นนี้สวยมากครับมหาทรัพย์
ที่ทรัพย์เพิ่มพูน
แล้วตามด้วยต้นนี้ครับทรัพย์เพิ่มพูนนะนะอยากให้มีทรัพย์มากขึ้นก็ต้องเอาต้นนี้ไปไว้เป็นสิริมงคลกับทรัพย์เพิ่มพูนครับยอดสวยๆแบบนี้ครับผมนะทรัพย์เพิ่มพูนนะ
นำเสนอลูกไม้สวยๆ
อ่าลูกไม้ครับลูกไม้ต้นนี้สวยมากนะลูกไม้เบอร์ที่หนึ่งฮะนะสวยๆแบบนี้ยอดเดินดีฮะนะแล้วก็พุ่งขึ้นด้านบนแบบนี้โอ้งามมากเลยทีเดียวครับผม
คลิปนี้มีเบอร์เดียว มีเบอร์เดียวนั่นแหละ
แล้วตามด้วยต้นต่อมาครับ
ตลิ่งชัน
เศรษฐีตลิ่งชันครับนี่ถ้าอยู่ในร่มใบเขาจะดำแบบนี้ครับแต่ถ้าหากโดนแสงเนี่ยใบเขาจะแดงถ้าหากว่าดูยอดเขานะครับถ้ายอดขึ้นมาสีเขียวแบบนี้ครับเขาหิวแสงพี่น้องครับแล้วใบเขาจะออกมาเป็นสีดำแต่ถ้าเขาเป็นใบเขียวเหลืองนะเป็นสีเหลืองขึ้นมาครับแสดงว่าใบเขาจะแดงครับพี่น้องอ้าวนี่ใครรับไม้ทรงนี้เอาไปฟอร์มใหญ่มากอ่ะตามด้วยต้นต่อมาครับ
ชมพูทวีป
ชมพูทวีปครับผมนี่ต้องไปเชิญพระไตรปิฎกไหมไม่ต้องนะฮะแต่สีชมพูสวยแน่นอนครับตัวนี้ไม่ต้องเชิญมานะสีชมพูมาแน่ครับนี่เขาจะกัดสีแบบนี้เห็นไหมสีสวยครับต้นสูงด้วยสูงมากกว่าหกสิบเซนเลยทีเดียวชมพูทวีปครับผม
ว้าว สวยมาก พญ เพชร
นี่ต้นนี้ตามด้วยพญาเพชรนะนะพุ่มสวยลายเส้นสวยมากพญาเพชรครับผมแล้วสีสวยจริงๆฮะพญาเพชรครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยพญาเพชรครับ
อ่ะมีต่อรัตนชัย
แล้วนี่ฮะนะนี่เต่ารัตนชัยฮะต้นแรกครับผมนะพุ่มแรกนะไม่สูงมากแต่ใบแน่นเลยทีเดียวครับสองร้อยห้าสิบบาทครับแล้วก็มีให้อีกหนึ่งกระถางครับผมนะนี่มีหลายช่อต้นสูงครับนะต้นนี้ที่จริงสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทนะถ้าแจ้งมาก็บอกว่าเต่านะต้นที่สองนะครับผมนะต้นนี้เอาไปเลยมีหลายช่อฮะหลายคนนั้นไปทำพันธุ์พอดีพอดีเลยครับผม
สองร้อย ที่สอง เอาไหนก่อน
อ่ะต้นต่อมาครับนะเป็นไม้แดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่ไม้แดดนี่ให้ไปในราคาเพียง
มาเอ สองสอง
สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีกันไปเลยฮะนะต้นนี้มีชื่อว่า
สเปย์ไหมสเปย์
ไหมสเปนครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับไหมสเปนนี่เป็นสองกอนะพี่น้องนะเห็นไหมนี่สวยงามไปไว้หน้าบ้านสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับ
หลิวไต้หวัน
ตามด้วยต้นนี้หลิวไต้หวันครับผมนะยิ่งโดนแดดยิ่งเหลืองครับเป็นไม้หายากครับผมนะต้นนี้ก็สองต้นในหนึ่งกระถางเหมือนกันพี่น้องอ้าวมีใครรับก็เอาไปฮะหลิวไต้หวันครับแล้วต้นต่อมาครับผมต้นนี้นี่
เกลียวเสร็จ
เกลเศรษฐีครับพุ่มสวยนะนะนี่แดดครึ่งวันนะครับนะถ้าแดดจัดเกินไปนี่ใบเขาจะซีดได้พี่น้องครับสำหรับเกลียวเศรษฐีฮะสองร้อยยี่สิบบาทครับวันนี้มีหลายช่อเลยทีเดียวอ้าวมีใครรับก็เอาไปครับแล้วพระเอกของเราต้นสุดท้ายวันนี้ครับ
ไม่ไม่มีอีก
ฮะ
สุดท้ายอีก
มีอีกอ่ะ
มีอีก
อันนี้อะไรนะรัตนโกสินทร์ครับพี่น้องฮะนะสวยๆแบบนี้สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับรัตนโกสินทร์ฮะ
จ้า ปลูกลงได้
แล้วนี่ฮะต้นสุดท้ายฮะของแท้เลยฮะของแท้ของแท้เอ้านี่เจ้าสัวพี่น้องครับยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูฮะแล้วเป็นไม้ใบยาวสามารถปลูกลงดินได้เลยครับผมนะเจ้าสัวครับนะอ้าวใครสนใจต้นไหนนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกสาม
อ่าพระเอกมาแล้ว
หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่นะครับผมวันนี้นายหัวมาชัยไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม